ยังอยู่ที่เรื่องของผลกระทบจากน้ำท่วมคือกันแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องข่าวดีๆค่ะคนดีๆเขาต้องชื่นชมนะคะทีมอาสาสมัครรักษาดินแดนหรือว่าอสจังหวัดสกลนครค่ะเพิ่นเก็บสร้อยข้อทองคำน้ำหนักร่วมสามบาทได้ขณะที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติการฟื้นฟูซอยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดเชียงรายพอเก็บได้ก็ส่งคืนให้กับเจ้าของไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะสร้อยข้อทองคำน้ำหนักร่วมสามบาทพร้อมกับพระเหลี่ยมทองและนาฬิกาของนี่นะคะที่เพิ่นเก็บได้เป็นของผู้ประสบอุทกภัยอยู่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ทีมอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดสกลนครเก็บได้ขณะที่เพิ่นไปซอยปฏิบัติภารกิจในการซอยเหลือสนับสนุนฟื้นฟูให้กับประชาชนผู้ที่ประสบอุทกภัยอยู่อำเภอแม่สายระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะคะสมาชิกอสจังหวัดสกลนครคือสมาชิกพันเกียรติอ่อนจงไก่ค่ะสังกัดลอยอสอำเภอเมืองสกลนครที่สามและสมาชิกตะวันปทุมรัฐสังกัดลอยอสอำเภอซองดาวที่หนึ่งสามเพิ่นไปพ่อสอยข้อทองคำกับพระเหลี่ยมทองน้ำหนักประมาณสามบาทอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่งหมู่ที่สองตำบลแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะพ่อใดและเพิ่นกะส่งคืนให้กับเจ้าของบ้านก็คือนายรังสรรค์วรรณศรีอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
แม่นครับ ลางเที่ยเลาก็คิดแล้วล่ะว่า โอ้ เทิงขี้ตมจากที่พี่น้องเห็นภาพนี่นะครับเนาะ
ค่ะ
เทิงขี้ตมเทิงอิหยังแหน่นี่มาท่วมบ้านเบิด ก็เอาออกมาบ่ทันทรัพย์สินมีค่าหลายๆอย่างนี่ก็หายไปกับน้ำ และที่สำคัญบ่คิดว่าอิหยังเกาะสิเห็นเนาะนะครับอืม
ค่ะเพราะว่าโอ้ยเบิ่งจากโค่นตมขี้ตมนี่สูงคักและที่สำคัญช่วงเกิดภาวะวิกฤตคนก็เอาชีวิตรอดไว้ก่อน
แม่น แม่นครับผม
บางคนก็อาจสิเอาสิ่งของมีค่าบ่ทัน
ครับ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของบ้านนี่ยิ้มทั้งน้ำตาพู้นล่ะครับ เพราะว่าเป็นผู้ประสบภัยบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากดินโคลนและก็น้ำท่วม แต่ก็ยังมีทีมอาสาใจดีเก็บทองที่เป็นสมบัติคืนให้นะครับ ซึ่งแล้วในน้ำใจของพี่ๆทีมอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสสกลนครที่ได้มาซอยเหลือเที่ยนี้นะครับ สำหรับภารกิจนี่นะครับการได้ซอยเหลือฟื้นฟูให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่อไปนะครับ ภายใต้การอำนวยการของนายกองเอกชูศักดิ์รูยิง ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ ประกอบด้วยผู้บัญชาการ เอาขออภัยผู้บังคับบัญชาสามนายและสมาชิกอสห้าสิบนายครับ เดินทางเพื่อที่จะไปปฏิบัติภารกิจฟื้นฟูตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยการตักขี้ตมออกจากบริเวณบ้านพักอาศัยนี่นะครับ ตามภาพที่พี่น้องผู้ชมเห็นนี่ ออกมาหน้าบ้านนะครับ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆนี่มาตักออกไปอีกทีนึง
อืมค่ะ
นะครับเพื่อที่จะดำเนินการนะครับ ให้พี่น้องนี่นะครับ เราอยู่ได้อย่างสบายใจเนาะ เพราะว่า
โอ้
ขี้ตมท่วมบ้านนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ คือจังว่าล่ะพี่น้อง
ค่ะ
เห็นแล้วน้ำลดลงแล้ว จากปกติน้ำท่วมบ้านอยู่แค่ ตุ่มหม่องแค่หัวเข่านี่ ก็ยังลำบากแล้วเพราะต้องมาขัดต้องมาล้างขี้ตมขี้โคลนออกแต่ว่านี่ขี้ตมจักมาแต่ไสเห็นบ่ครับพี่น้อง
โอ้
มุนเอเลไปเบิดนะครับจักสิตักไปไสตักออกมาไว้หน้าถนนกะกะเคลื่อนมาอย่างเก็บกวาดยากคือเก่า
ค่ะ แม่น ค่ะ
นะครับกว่าสิเก็บกวาดออกยากเพราะมันเป็นทั้งทั้งทั้งเมืองทั้งอำเภอ
เบิ่งลักษณะกว่าสิกวาดออกไปนี่บ่แม่นน้อยๆเดะค่ะ
แมนแมน
ใช้รถบ่รู้ว่าจักกี่คันที่สิสามารถขนขี้ตมหมู่นี้ออกไปถิ้มได้
อืมแต่ว่าดินที่บ้านมันก็เป็นดินป่าเนาะดินมาจากภูเขาเนาะนะครับเอาก็ให้กำลังใจนะครับ
นะคะนี่ ค่ะ